สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า โจรรุกป่าปัดความรับผิดชอบให้ชาวบ้านกกอก คติความเชื่อสายพระ พระรูปใดทำการสร้างสถูปบูชา สร้างโบสถ์วิหารไม่สำเร็จ จะต้องปลีกวิเวกออกธุดงค์ไปจำพรรษาที่อื่นสักพัก เป็นความเชื่อว่าสิ่งที่ทำไม่สำเร็จนั้นไม่ใช่ของตน แต่เป็นของวัด ของส่วนรวม เอาเคล็ดให้คนเข้าใจว่า สิ่งที่ไม่สามารถสำเร็จลงได้นั้น เป็นความรับผิดชอบของคนอื่น เคล็ดแก้อาถรรพ์แบบนี้ พวกพระสายสร้างสิ่งบูชาจะรู้จักดี ดังนั้นทันทีที่คำพิพากษาตกมาให้ทุบพญานาคภายใน 30 วัน พระอาจารย์ถึงเปรยว่า อยากให้ชัยพลปลีกวิเวกไปพักสงบสงบที่วังเยี่ยมสัก 2 เดือน คอนเทนต์ลาแล้วกกอก ถือกำเนิดขึ้นตามเคสนี้ ทิ้งป่าปาริจิตที่ยังสร้างไม่เสร็จ ไว้กับความรับผิดชอบของชาวบ้านกกอก ว่าไม่ชอบความเจริญ ไม่อยากพัฒนาหมู่บ้านตามเคส หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ความเจริญทางวัตถุ มันจะทำลายล้างความเจริญทางด้านจิตใจของมนุษย์ ใครเข้ามาเกี่ยวข้องทางตรงและทางอ้อม จะถูกทำลายเช่นกัน เช่น ขบวนการเจ้าเล่ห์ใช้เล่ห์เพทุบาย มาแสวงหาประโยชน์ ปู่จ๋าลุงลาก่อน สมมุติว่าแอบย่องไปทุบปูนปั้นบางส่วน จะโดนข้อหาทางกฎหมายอะไรไหมคะ ทุบแค่บางส่วนไม่ใช่ทั้งตัว ช่องยายรองบอกว่าไปไปมามาไปสร้างบ้านให้กับลูกที่วังเยี่ยม เงินขอทานบริจาคสร้างพญานาคเหลือหลายกระสอบ จะสร้างบ้านทุกจังหวัดก็ได้ 77 จังหวัดวาซาน ขอทานลวงโลก พูดกับหมอป่า ไม่เอาน้องชมพู่มาหากิน ไม่เอาครับ แต่ขอเป็นขบวนทั้งพวก จำเลยคดีฆ่าหลาน มีหน้าล่ะ ยายถึงเกาะพวงไข่ไอ้พวยไว้แน่นๆ ปู่ก็โดนเทเหมือนกัน น่าสงสารจัง ห่างกันสักพัก รอเงินบริจาคเต็มยุ้ง ค่อยมาปักกันแหม ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า พอพระอาจารย์เปยถึงย้ายปริจิตไปวังเยี่ยม เท่านั้นแหละ หลายเสียงก็ขานรับ จะไปอยู่วังกันใหญ่ ฮวงจุ้ยดีกว่ากกอก ที่ขายกับกอกกันเป็นแถว แต่ติดที่ดวงธรรมไปเจรจา ต้าอวย กับปาริจิต แล้วป๋าบอกว่าไม่ไปเว้ย จะอยู่ตรงนี้ ไม่เลื้อยไปไหนทั้งสิ้น จะแต่งหล่อทาสีสวย แล้วผวาดอยู่ตีนภูแบบนี้แหละ หลายเสียงสงสัย ทำไมป๋าถึงไม่อยากไปอยู่วัง จะทนอยู่กกอก ให้เขารังเกียจทำไม อยู่วังสบายกว่าเยอะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ อีฉันนี่กากเลยนะ ป่านาคนี่หลงแสงสีเว้ยเฮ้ย ชอบอวดหล่อ อยู่ริมถนนลาดยาง ฉากหลังเป็นภูเขาสวยตั้งตะงาน หรูกว่าวังเยี่ยมตั้งเยอะ วังเยี่ยมมันเยี่ยมก็แค่ชื่อ ที่เหลือมันบ้านนอกกว่าทำเลที่กกอกเยอะแยะ ที่กกอกเข้าถึงง่ายกว่า ทัวร์ลงง่ายกว่า ใครจะไปใครจะมา สะดวกกว่าวังเยี่ยม ที่ต้องลงจากถนนใหญ่ลาดยาง ลงไปยังทางปูนคับแคบสองข้างทาง มีแต่ทุ่ง แล้วที่สำคัญฉากหลังเป็นทุ่งนา มันไม่สวย ไม่เหมือนทำเลที่กกอก ที่สวยกว่าสมบูรณ์กว่าวังเยี่ยม เพราะป๋าปาริจิตฉลาดไง อยู่กกอกตบทรัพย์คนมาไหว้ มาบนบานได้ง่ายกว่า ถ้าย้ายไปทุ่งนาวังเยี่ยมบอกได้เลย อดตายกันเป็นแถบๆ วันๆ เหงาหงอย หมุงหมายังไม่ค่อยจะผ่านมาให้ถ่ายคลิป อยู่กกอกทำมาหากินได้ดีกว่า รถขับไวก็ถ่ายคลิป รถวิ่งช้าๆก็ถ่ายคลิป ใครมากับรถ ชะลอรถก็ได้คลิปจริงป่ะ ป๋าปาริจิตเขารักยูทูบเบอร์เหมือนเชพวยนั่นแหละ กลัวย้ายไปแล้วพากันอดตาย ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า อ้าว สรุปว่าวังเยี่ยม นี่แค่ไปเยี่ยม ให้ FC ตื่นเต้น แค่เช็คกระแสว่าพร้อมไหม ถ้าจะขอ เอ้ย บริจาค ป้าบุหลันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เขาไม่มีทางไปอยู่ที่นั่นจริงๆหรอกค่ะ ไปอยู่แบบนั้นไม่มีประเด็น จะเอาอะไรมาร้อยจมูกยูทูบเบอร์ให้อยู่ด้วย โอ้ยมาหลอกกันให้ดีใจเล่น มือสั่นไปหมด พร้อมโอนช่วยค่าย้ายแล้วจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ที่ไหนนะที่นาคตัวนี้จะได้ไปอยู่ วัดใกล้ๆที่เดิม คงแอบสำรวจที่ทางของตัวเอง เผื่อนาคจะเลื้อยมาปักหลัก ศรัทธากับงมงายมันก็แค่เส้นบางๆ ปู่ไม่ไป หรือพวยไม่กล้าไป จะขนย้ายต้องใช้เงินอีกโข สายโอนก็บางเบา ป้าบุหลันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า พระอาจารย์บอกปาดไปแต่ส่วนหัว เดี๋ยวไปงอกตัวใหม่ นี่มันนาค หรือจิ้งจกฟะ งอกหางได้ด้วย รีบๆเลยนะพวย รีบเอาความเรือหายไปให้บ้านเกิดแกนู่น ขอให้พ่อของแกโดนด่าดูบ้าง คนแถวนั้นคงจะตื่นเต้นกันใหญ่เลย ว่าความซวยกำลังจะมาเยือนในไม่ช้า เดี๋ยวก็ได้แยกย้ายเป็นส่วนๆออกไปเอง ตามธรรมชาติลงโทษนั่นแหละ คิดว่าพระอาจารย์จะหยุด ที่แท้ก็ซุ่มกุนซือเงียบ ย้ายไปแถวบางขวาง หรือคลองเปรมก็ได้นะครับ